เอาละครับเราข้ามมาที่วงการฟุตบอลในประเทศกันบ้างเป็นฟุตบอลลีกภายในประเทศนะครับล่าสุดมีการตัดสินโทษคุณมงคลชัยเพชรศรีแล้วนะครับที่ตัดสินพลาดในเกมบุรีรัมย์เจอกับทางพัทยายูไนเต็ดนะครับ โดยที่ดรภูมิราวัฒนปานีนะครับประธานคณะอนุกรรมการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลสั่งลงโทษพักการปฏิบัติหน้าที่ของคุณมงคลชัยเพชรศรีเป็นเวลาหนึ่งเดือนหลังทำหน้าที่ผิดพลาดในศึกโตโยต้าไทยลีกนะครับโดยบุรีรัมย์นั้นได้ทำหนังสือร้องเรียนการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมที่บุกชนะพัทยายูไนเต็ดหนึ่งต่อสามที่สนามหนองปรือสเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่สองเมษายนที่ผ่านมานะครับโดยมองว่าขาดมาตรฐานและวิจารณญาณที่เหมาะสมต่อการทำหน้าที่บนฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศล่าสุดนั้นทางคณะอนุกรรมการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลได้ตรวจสอบดูเทปย้อนหลังนะครับก่อนที่พิจารณาสั่งพักงานนะครับมงคลชัยเพชรศรีผู้ตัดสินเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับถ้าพูดถึงความเคลื่อนไหวของวงการผู้ตัดสินไทยตอนนี้มีการแต่งตั้งประธานผู้ตัดสินไทยคนใหม่แล้วนะครับเป็นอดีตจเรตำรวจแห่งชาติที่ต้องดูนะครับว่า เนื้องานนั้นจะเป็นอย่างไรจะมาพัฒนาเรื่องของมาตรฐานการตัดสินได้มากน้อยแค่ไหนประเด็นสำคัญคือการที่จะนำเอารายชื่อของผู้ตัดสินไทยนั้นขึ้นทะเบียนเป็นเจ้าหน้าที่รัฐทั้งหมดเลยนะครับดูว่าตรงนี้จะสามารถช่วยอุดช่องโหว่ของวงการตัดสินไทยได้อย่างไรบ้างนะครับ